ชีวิตชีวาเราน้อยน้อย
สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วก็ ขอกำลังใจนะครับ กราบนะฮะ กดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ลุยเดี่ยวคนเดียวอีกแล้วนะครับ กลับมาอยู่บ้านนะครับ ใครคอมเมนต์เข้ามาหน่อย คอมเมนต์เข้ามานะครับ จะได้เห็นนะครับ วันนี้เฮียก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ แล้วก็ สัมผัสหลอนก็ไม่ได้ไลฟ์ เป็น อี พี ชดเชย นะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะครับ สวัสดีครับ น้องที วันนี้เป็นน้าตั้งนะครับ กับสถานที่แห่งนี้นะครับ มีประวัติเกี่ยวกับ เมืองบังบดลับแลนะครับ ภูเขาลูกนี้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ไม่สามารถที่จะมีเครื่องบินบินผ่านมาได้นะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับประวัติ เมืองลับแล เมืองบังบดแล้วก็มีคนขับรถสิบล้อ มาคว่ำเสียชีวิตนะครับณที่นี่ นะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็น อี พี สมน้ำหน้าคุณนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เอง <laughs> ช่วงนี้นะครับติดงานติดงานอันโอ้ที่เสียงเสียงเสียง ไอ้ตรงที่นี่นะครับ เป็นเมื่อสมัยโอ้ยอย่ามาชนโทนเลย นะครับเป็นที่น้าตั้งเจอเปรตเดินตัดหน้าที่ทำให้ช็อกนะครับ เอ่อใครเข้ามาแล้วนะครับกราบขอกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์เปิดแชร์สาธารณะแล้วก็ไม่แชร์ไปในกลุ่มอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับเพราะนี้ เพจเขาหยุดไลฟ์น้าตั้งก็เลยเอาเฟซน้าตั้งมาไลฟ์เพราะกลับมาอยู่บ้านแล้ว เอ่อใครที่ไม่เห็นน้าตั้งในเพจสัมผัสหลอนก็คือมันมีวัด มันมีเอ่อหลายๆอย่างนะครับคือหนึ่งคือสปอนเซอร์ถอนไปแล้ว การใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานครค่าใช้จ่ายสูง น้าตั้งเลยขอกลับมาบ้านกลับมาบ้านมาใช้ชีวิตอยู่บ้านนะครับ สวัสดีนะครับกีตาร์นะครับ เป็นกำลังใจฮะตรงนี้นะครับจะเป็นประวัติเกี่ยวกับเมืองบดลับแล แล้วมีการเสียชีวิตของคนที่ขับรถสิบล้อที่มาสร้างทางนะครับ ก็คือว่ามันเป็นดินแดนอาถรรพ์ เหล้าเบียร์เขาไม่ให้กินแต่เอาเหล้าเบียร์มากินพอขับรถออกมาเนี่ย คว่ำเสียชีวิตสามศพนะครับ ตรงนี้จะเป็นศาลปากทางขึ้นนะฮะตอนนี้ตั้งก็อยู่บนเขานะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกทุกท่านนะครับน้าตั้งไม่เห็นนะว่ามีคน ดูเท่าไหร่แล้ว เพราะน้าตั้งไม่ได้ไลฟ์ในเพจไลฟ์ในหน้าเฟซตัวเองนะครับ เปิดแชร์สาธารณะนะครับไม่ต้องแชร์เข้ากลุ่มใดนะครับเพราะน้าตั้งจะมีกลุ่มแค่สองกลุ่มแต่ไม่บอกเรากลุ่มไหนนะครับ ประวัติณที่นี้นะครับ มันเป็นเกี่ยวกับ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเครื่องบินไม่สามารถบินผ่านภูเขาลูกนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีเสียงดนตรี ปี่พาทย์ราชโพนนะครับ คือชาวบ้านเขาได้ยิน ในคืนวันพระวันโกนคืนวันนี้คืนวันพระแล้วก็ตรงกับวันสงกรานต์นะครับ
สามเดือนเมษายน วันที่ทุกคน
ครับ
ชาวไทยเฉลิมฉลอง
สวัสดีฮะป้าปูด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นศาลก่อนที่จะขึ้น มันจะมีประวัติที่ว่ามีบ้านร้างอยู่ประมาณสามสี่หลังที่เขาอยู่เมื่อก่อนเขามาอยู่มาตัดยาง ตรงเนี้ยมันเป็น บนยอดเขาเลยนะ นะครับ มาตัดยางแล้วก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าเขาพบเจอกับสิ่งแปลกๆเขาบอกว่า มีคน คือสวมเกงขาก๊วยแล้วเอาผ้าขาวม้า พาด แล้วก็จูงวัวจูงควายมาเออถามทางเขาอะนะครับ เพราะว่าประวัติเมืองลับแลที่นี่มันจะมีเกี่ยวมาตั้งแต่เขาลอยเขาตะแบกเขางวงช้างเขาอะไรไปเนี่ยมันมันมีไปเรื่อยนะครับเพราะเป็นชุมชนนะครับ วันนี้น้าตั้งก็ ไม่ใช่ยายชีนะวันนี้เป็นน้าตั้งนะครับ
เตรียมเต็มที่
เออรำคาญเสียงโทรศัพท์
ทำงานมีเวลาอยู่กันพร้อมลูกพร้อมเมียเดินทางไม่ได้นอน
อ้าวใครส่งอ๋อที่บ้านส่งมาบอกขากลับซื้อสบู่แพ็คใหญ่ไปด้วยโอเค เดี๋ยวต้องรอนะครับรอเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงไปอยู่ในกรุงเทพมีค่าใช้จ่ายค่าที่พัก ค่าอะไรพวกนี้ค่าอาหารนะครับ เราไปอยู่เราเกรงใจคือหนึ่งเรามีต้นทุนคือเป็นสถานะที่มีแต่ชีวิตกับจิตใจแล้วก็มีหัวใจ นะครับ ไป เนี่ยครับตรงนี้ที่เขาจะบอกว่า มีน้องกุมาร ให้หวย นี่ฮะจะเป็นทางขึ้นเขา เนี่ยรถน้าตั้งจอดอยู่นี่นะครับมาคนเดียว หืม หืม เสียง ครับทั้งร้อยกว่าท่านนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นศาลก่อนที่จะขึ้นเขาเขาเรียกว่าศาลปู่ย่าตายายนะครับ เนี่ยอาศัยเนี่ย ลุกขภูมิเทวา นะพระพุทธนาอุนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะนะครับ ลุกขเทวนัง สัมภเวสีนัง เอหิมามะมามาขอให้ได้สัมผัสขอให้ได้รับรู้ โอ้โหนะครับ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าท่าเจ้าทุ่งนะครับ เฮ้ย เอาเล่นกูแล้วต่อหน้าเลยเฮ้ยเอ้ยต่อหน้าเลย เฮ้ย เฮ้ย องค์นี้หมุนต่อหน้าเลย เฮ้ย โอ๊ยซูมไม่ได้ เนี่ยองค์เนี้ย เมื่อกี้หมุนต่อหน้าเลย โอ้ย โอ้ย กุมาร ถ้าจะให้หวยเขาถูกกันนะ เนี่ยครับจะมีก่อนทางขึ้นเมืองลับแลนะครับ เฮ้ย แมคโคแมคโคแม่งยกยกยกแขนเดินต่อหน้าเลย เฮ้ยมาคนเดียวด้วยเฮ้ย เนี่ยอยู่บนป่าบนเขาอุ้ยเฮ้ย เมื่อกี้แกเห็นบ้างอ่ะ ขอเลขน้องกุมาร มันจะมีบ้านหลังอยู่สามหลังข้างบนเขาอะ แล้วกูจะไปต่อได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ฉายอีกก็บอกหายไปไหนเนี่ย เนี่ยหมาหมอไซค์คันเดียว เมื่อกี้ไอ้หุ่นนั้นก็ล้ำต่อหน้าไปแล้ว โอ้ย โอ้ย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  เดี๋ยววันนี้นะครับ อาตั้งจะไลฟ์ไลฟ์ได้ไม่นานในเพจนี้แล้วจะต่อด้วยสัมผัสหลอนนะครับ สัมผัสหลอนแล้วจะโยนให้อ่าพี่โก้ง้อป่า เหมือนกูไม่วิ่งวะขาไม่แข็ง เย้ย ขาไม่แข็งเนี่ยหมาเนี่ยมอไซค์คันเดียว มีน้ำมาสองขวดสปอนเซอร์ก็ไม่มี ใครสนใจที่จะโฆษณาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ ธุรกิจไม่ว่าจะเป็น ห้างร้านบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเป็นอะไรติดต่อที่เพจสัมผัสหลอนนะครับสัมผัส โอ้โห ข้างนี้แม่งตั้งเป็นเป็นระนาวเลย เนี่ยถนนเพิ่งมาสร้างใหม่เมื่อก่อนมันเยอะกว่านี้ตอนที่มาครั้งก่อนที่เป็ดเดินตัดหน้าเนี่ย ใครแม่งมาตั้งไว้วะ <coughs> โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย นะเดี๋ยวสี่สิบนาที หมาคนเดียว โอ้ย เนี่ยดู เมื่อก่อนเขาลือไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยใครได้ยินเสียงอะไรแตกมั่งเนี่ย เสียงเหมือนอะไรแตกเลย โอ้ นี่ ยอดนี่ เนี่ยภูเขา โอ้ย ใครอยากดูต่อย้ายเข้าไปในเพจสัมผัสหลอนนะเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งจะย้ายไปในเพจสัมผัสหลอนละ ไม่ไหว โอ้ย ไปในเพจสัมผัสหลอนนะครับ สัมผัสหลอน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ ไม่มีการเชื่อมต่อ เดี๋ยวย้ายไปเพจสัมผัสหลอนเลย เดี๋ยวแป๊บนะฮะให้ดูนะเพจ ครับให้ดูนะเพจ สัมผัสหลอนนะครับสัมผัสหลอน สัมผัสหลอนนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เดี๋ยว แล้วตั้งพักหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวสัมผัสหลอนนะในเพจสัมผัสหลอนไลฟ์สดในเพจสัมผัสหลอน อ้าวโทรศัพท์ร่วง อยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อตกอยู่นี่ อ้าวร่วงอีกแล้ว นะครับเพจสัมผัสหลอนนะครับ เพจสัมผัสหลอนนะฮะเดี๋ยวใครจะตามไปดูต่อเนี่ย เดี๋ยวยายจะขึ้นไปยอดเขาแล้ว นะครับ เพจสัมผัสหลอนนะครับ วันนี้จะอยู่จนถึงประมาณสามทุ่ม นะครับ ในเพจสัมผัสหลอน ไลฟ์กันต่อยาวๆ นะฮะกับอาถรรพ์บังบดลับแล ครับสัมผัสหลอนนะฮะสัมผัสหลอนนะฮะเข้าไปกดไลค์กดติดตามด้วย นะครับสวัสดีครับ